ดาราสาวออกโรงเคลียร์หลังถูกโยงนางเอกตัวเล็กเลิกแฟนนอกวงการค่ะ รักกันอยู่ดีๆ ก็โดนจับโยงเรื่องเลิกกันซะแล้วสำหรับนางเอกร่างเล็กเต้ย จรินทร์พร กับกระแสข่าวที่เพิ่งมีข่าวเปิดตัวแฟนนอกวงการไม่ทันไร ก็เริ่มระหองระแหงกันแล้วค่ะ ด้วยเหตุผลสุดเบสิกทัศนคติไม่ตรงกันเท่าไหร่ ล่าสุดสาวเต้ยได้มาร่วมงานสิ่งแวดล้อมโลก ก็ได้เปิดใจให้กับสัมภาษณ์ประเด็นดังกล่าวพร้อมอัปเดตความรักกับหนุ่มเจโต ปณิธิ ว่าความรักยังปกติดีและก็ไม่ได้แปลกใจที่โดนโยง ยอมรับว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการจบความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบนั้น ยังคุยกันเจอกันอยู่ปกติ เพราะฝ่ายชายก็เพิ่งให้ดอกไม้ร่วมแสดงความยินดี และไม่ได้ซีเรียสกับข่าวนี้ ตอนนี้ยังดีอยู่ค่ะ ถ้าเรื่องทัศนคติมันก็มีบ้างแหละ มันเป็นการปรับตัวเรียนรู้กันค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาก็เอนจอยยังปกติดีอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ